ก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าเอ้ยมันจะมาอีกเปล่าเนาะ ถูกหวยบอกถูกรับประทานครับ นะฮะ79บ้านลุง5ใบครับเวรกรรมโอ้ยเขามีโชคนะแต่เราไม่มีโชค นะ มันไม่ขายครับ มันมืด มันไม่ขายครับมันไม่ขายหรือไม่ก็ต้องตั้งกล้องหน้าหรือเปล่า นะไม่เป็นไรครับ นะครับไม่เป็นไรครับสู้ๆครับ นะนี่ก็ถึงจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วครับกำลังไล่ลงไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับ นะตอนนี้เดินทางมาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์หน้านี่มันไปหมด เมื่อกี้ก็ไปแวะเที่ยวตามวัดต่างๆทำบุญทำทานทำกุศลไปนะกราบพระขอพร โอ้ถูกตั้ง7ใบยินดีด้วยครับคุณสมคิด นะฮะใครถูกลุงถูกหรือใครถูก โอ้สวัสดีครับคุณคนนอกเมืองนะฮะสวัสดีครับถูก79โอ้อิจฉา แต่ผมยังไม่ได้ตรวจเลขรางวัลอื่นนะ ผมอาจจะโดนรางวัลที่2ก็ได้นะลุ้นไว้ก่อน นะลุ้นไว้ก่อน นะครับส่วนดัมมี่เรียบร้อย2ใบเรียบร้อยเมื่อกี้ เบอร์อะไร03เหรอ
ใช่
03นะ ก็อย่างเนี่ยเปลี่ยนเสื้อแล้วครับเสื้อตัวเมื่อกี้นี้เปียกครับ เปียกเหงื่อไปหมดเลยครับเดินขึ้นไอ้ อะไรนะพระธาตุช่อแฮเนาะ เปียกโซกแล้วก็เลยเปลี่ยนเสื้อใหม่ มันก็แปลกดีนะครับจะวนอยู่กับใกล้ๆบ้านกกอกนี่แปลกดีนะ งวดหน้านะครับคอยดูนะครับ882ใช่ไหม แล้วมีอะไรกัน เดี๋ยวเขาจะได้ป้ายทะเบียนใหม่ดีเนาะป้ายแดงมันไม่เกี่ยวเนาะ เดี๋ยวเขาจะได้ป้ายทะเบียนใหม่อุ้ยเร็วๆๆตกเลยดำเก็บเลยไม่ต้องเลยโทรศัพท์ดำเกือบตกเขา
อีกแล้วเหรอ
ถ้าลงตรงนี้นะเพื่อนเอ้ยลงไปเองนะครับผมไม่เอาคุณนะครับ ตกเขาครับพี่น้อง งวด1 กันยาปีที่แล้วออก99997อ๋อ เออจริงด้วย0882ไม่เอานะคะ ได้ม288เวรกรรม <laughs> นะฮะทุกท่านครับอันที่จอดตรงนี้ไม่มีอะไรครับ มือตีนอ่อนครับขาอ่อนครับ พอได้ยินข่าวออก79บอกไอ้ดำจอดรถทันที นะฮะดำจอดรถทันที นะไม่ไหวเลยพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันโอ้โหอย่าให้พูดเลยครับมัน เป็นไปได้ยังไงอ่ะ มันออกอะไรบ่อยๆอ่ะพวกนี้เบอร์อย่างเงี้ยมันออกอะไรบ่อยๆเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย นะเขารู้ได้ยังไงอ่ะ นะฮะ แล้วเขาถูกไหมลุงพลเขาถูกไหม เขาถูกกี่คู่ เนาะวิวสวยมากนะครับตรงนี้อยู่ที่ช่องเขาพลึง
ดูวิวดูวิว
นะครับช่องเขาพลึงครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ท่านดูนิดนึง นะใครเครียดนิดนึงครับนิดเดียวดู นี่ครับนี่ครับนี่ฮะช่องเขาพลึงครับนี่เป็นไงครับ ปากทางจะเข้าอุตรดิตถ์ครับพี่น้องครับนี่
เขตติดต่อระหว่างแพร่กับอุตรดิตถ์ครับ
นี่ครับนี่ฮะ ช่องเขาพลึงครับ
เป็นที่พักรถ
นะครับ ผมก็อาศัยเนี่ยฮะธรรมชาติบำบัดครับ <laughs> นะไม่รู้จะทำไงฮะได้แต่ทำใจแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความหวัง นะครับ นะขอให้ทุกคนมีความหวังนะทุกคนอยากเป็นเศรษฐี นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เห็นใจพ่อค้าแม่ขายมากครับ ท่านครับเงียบจริงๆครับเศรษฐกิจ ปกติช่องเขาพลึงที่เป็นที่พักรถตรงนี้เนี่ยคนต้องมาจอดทานข้าวกันเยอะมาก แล้วก็พักผ่อนดูวิว ธรรมชาติตรงนี้ สมัยก่อนผมมาทำงานเชียงรายเนี่ย ผมจะต้องจอดตรงนี้ทุกครั้งเป็นจุดพักรถ แต่วันนี้พอเห็นพ่อค้าแม่ขายแล้วก็พอดีผมทานข้าวมาแล้วมันอิ่มไงครับก็เลยไม่ได้ไปอุดหนุนแต่เดี๋ยวว่าจะซื้อน้ำกาแฟกินสักคนละแก้วสองแก้ว นะครับเศรษฐกิจมันแย่ครับ ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลก็เลยเป็นที่พึ่งของประชาชน นะฮะแล้วก็ อะไรอ่ะ ช่วงนี้กระแสโซเชียลต่างๆมันก็ปวดหัวผมก็เลยหนีมากับดัมมี่ดีกว่าเรามาทำบุญดีกว่านะเพื่อนนะ
ใช่
แล้วก็ทำบุญไหว้พระปล่อยปลา ชมวัดชมวาอะไรเงี้ยครับ792ครับเนี่ยเลขคดีเขาครับจริงๆต้องกลับหน้ากลับหลังด้วย นะครับ อ๋อซื้อ7557ล่างโดนโอ้ยดีจังเลย ไปกินส้มตำหน้าบ้านคุณทนายอ้าวจริงเหรอฮะทนายผอม นี่ช่วงนี้ขนาดไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่นะครับแล้วก็ คือนั่งแต่อยู่บนรถนะครับมันก็อาจจะอุ้มๆหน่อย อาจจะอุ้มๆหน่อย นะครับแล้วเดี๋ยวทุกท่านก็คอยติดตามดูทริปการเดินทางผมนะฮะว่าผมจะไปจอดที่ไหนอีก วันนี้กับดัมมี่คิดว่าจะไปถึงจังหวัดเลยนะเพื่อนนะ
ใช่
ว่าจะไปแถวเลยไปนอนแถวเลย แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันมันครึ่งเดียวครับคุณวีโว ผมโมโหครับมันครึ่งเดียวนี่แหละผมถึงไม่เอาครับนะฮะ เช้าจะยกหูอยู่แล้วครับแต่ไอ้57นี่แหละมันเจ็บปวดกว่า คือมันได้เหรียญเบอร์57มาอาจารย์ท่านให้มาแล้วฝันว่าพญาครุฑ บินมาหาข้างหลังเหรียญเป็นพญาครุฑไม่ได้เปิดดูครับเพิ่งเปิดเห็นเมื่อกี้นี้ เซ็งเซ็งมากเลยครับเซ็งจริงๆนะแต่ว่าเอา ยังไม่ได้ตรวจรางวัลอื่นนะฮะอาจจะมีรางวัลที่2ที่3ที่4ก็ได้ นะว่ากันไป นะฮะ แล้วก็ออฟเอ๊ะ79เบอร์แม่น้ำหนึ่งด้วยเหรอ
ไม่รู้
ใช่ด้วยเหรอโอ้เหรอ โอ้คุณน้องใหม่ได้10คู่โอ้อิจฉา นะฮะ อดเลย79แม่น้ำหนึ่งไม่รับเบอร์แม่น้ำหนึ่งจริงด้วย
อืม
มีอย่างนี้ด้วยมันรู้ได้ยังไงอ่ะพูดตรงๆอ่ะ นะเขารู้ได้ยังไงครับ คุณสไตเนอร์บอกว่าได้79 18ใบค่ะโอ้ยสุดยอด นะ คุณการดาใช่ค่ะทนายเราแวบไปฟังยังปวดหัวเลยหนีออกเที่ยวเลยพวกมโนพวกอย่าไปฟังเลยครับผมไม่เอาแล้วครับผมเพลียผมละเหี่ยใจเอาพูดตรง เดินทางเที่ยวกับดัมมี่ดีกว่ากินไส้อั่ว อ่ะใช่ไหม
ใช่
กินไส้อั่วอะไรอ่ะ มันต้องกินอะไรข้าวซอย อะไรอ่ะ แหนม โอ้ยพูดน้ำลายสอเว้ย นะจะสั่งกาแฟครับมีกาแฟไหมครับ พี่ครับมีกาแฟไหมครับ ผมขอ มีชาดำเย็นไหม ชาดำเย็นแก้วหนึ่งชาเขียวแก้วหนึ่งไอ้ดำอะไร
ชาเขียว
ชาเขียวเป็น2ครับโอเค นะครับเดี๋ยวจะเดินทางต่อครับก็เลยสั่งกาแฟรอไว้เลยเสร็จแล้วบอกเลยนะครับพี่
ชาเขียวสองชาดำเย็นหนึ่ง
นะ ชาดำเย็น
ชาดำเย็น
นะฮะ นี่ฮะ ก็เที่ยวครับ นะ ไม่เป็นไรเที่ยวต่อไป อะไรเนี่ยไม่อยากยุ่งครับคุณบุญศรีครับไม่อยากยุ่งครับปล่อยครับผมไม่เกี่ยว นะครับไปวุ่นวายอะไรพูดถึงเดี๋ยวก็โดนอีก อะไรอะไรก็โดนอีกอะไรอะไรก็อีคิวอะไรอะไรก็สมเกียรติอย่างเงี้ยไม่รู้จะทำไง ปวดหัวครับนะฮะแล้วก็อยู่อย่างนี้ก่อนทำงานของเราไป อาทิตย์หน้านึงต้องมีงานช่วยเขาอีกวันที่10 กว่า นะฮะ สวัสดีครับคุณออปโป้นะฮะลุงกับ YouTube ได้ถวายพระไตรที่วัดพระธาตุพนมโอ้ผมก็มีมาผืนหนึ่งเดี๋ยวว่าจะแวะถวายอยู่ แต่ใจนึกถึงพระอาจารย์ท่านของผมอยู่ที่วัดป่าหนองแค่นะครับว่าจะถวายพระอาจารย์เนาะ วัดป่าหนองแค่ท่านเองก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นวัดป่ามีต้นไม้เยอะแยะ นะครับแล้วก็อย่าลืมโปรบุญนะฮะของทางบายมั่งมีด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับโปรบุญของบายมั่งมีนะครับซื้อ อะไรอ่ะเขาขายอะไรนะโอเคเคลียร์5แถมกาแฟไอ้แถม กระชายขาวกกอก1นะครับหักทุก1โปรนะครับเขาจัดทั้งหมดแค่200โปร100 บาทร่วมทำบุญ กฐินไปเลยก็ได้ครับแล้วแต่นะครับ หายไปหลายวันครับใช้สมองมันเยอะไปก็พักผ่อนเดินทางพอดีดัมมี่ก็ไปหาญาติไปหาเมีย ไปหาลูกชายเขาเมื่อคืนก็ทานข้าวด้วยกัน งวดหน้า288เนี่ยมันคืออะไร882ดีกว่า นะครับ ออกประจำเลยครับคือเลขมันจะวนๆอยู่ตรงนั้นแหละครับ แต่ผมก็แบบอยากจะเล่นนะอยากจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะแต่มันหมดไม่งั้นนะเสร็จผม20-30 ใบเสร็จผม พอไปถามแผงนู้นแผงนู้นหมดหมดหมดเลยครับ นะแต่ยังหวังใจอยู่นะครับยังไม่ได้ตรวจนะครับ กระซิบกระซิบ49 ใบครับ งวดนี้49ใบครับ ยังไม่ตรวจรางวัลนะ49ใบ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะโดนสักรางวัลไหมนะครับ กั้นใจไว้ไปตรวจตรงในเมือง นะฮะ โอ้79จ่ายครึ่งหนึ่งเจ้ามือเขารู้ได้ยังไงพวกเจ้ามือเนี่ย นะ ผมบอกแม่น้ำหนึ่งไม่ได้ครับขนาดรัฐบาลยังสั่งเขาไม่ได้เลยครับนะ สวัสดีนะฮะทุกท่านนะฮะ อ่ะโอเคนะเพื่อนนะ เอาคลิปสั้นๆก่อนนะทุกท่านนะเดี๋ยวต้องเดินทางลงภูเขา นะครับก็เลยจอดพักใจสักนิดนึง นะครับเหมือนกับยืนอยู่กลางสายฝนแล้วฟ้าผ่าเปรี้ยง ออก79แล้วที่สำคัญคือมาออก57ใช่ไหม75 475
475
ใช่ไหมออก75เป็นเลข พระที่พระอาจารย์ให้ผม ทำไมสมเกียรติเจ้าสิมองไม่เห็น อะไรบางตาอยู่เว้ยอ้าว เฮียเดมาเฮียเดครับผมโทรไปเฮียไม่รับเองนะ นะครับ เนาะ รอไว้ครับพี่ทนาย <laughs> ก็จะพักผ่อนไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ใช้เวลาในการไปฝึกสติ ไปสำนักฝึกสติ ที่อำเภออะไรเนาะ
เชียงคำ
เชียงคำฝึกสติ ไปนั่งคิดเองกับดัมมี่ว่าเราจะทำยังไงดีกับชีวิตเราทำไมเราวุ่นวายกันน้อง นะครับเราทำหน้าที่ของเราเรายังวุ่นวายเนาะข่าวโจมตีเรา ขนาดคนอื่นไปตีกันเราก็ลงเราอีกอ่ะช่างมันเอาให้เต็มที่เลยไม่รู้ทำไงแล้วเบื่อ นะครับ ทุกท่านครับงั้นเดี๋ยวผมจะ เดินทางไปก่อนนะครับเดี๋ยวลงไป สวัสดีคุณพันธิพานะครับฝากปักหมุดด้วยนะครับปักหมุดด้วยนะครับ รีอานะครับเนี่ยท่านเห็นสมเกียรติเป็นอย่างนี้ได้เพราะรีอานะครับ นะครับปล่อยวางนะครับวุ่นวายเพราะตามมาดาม <laughs> เอ้ย จบแล้วครับเครือข่ายเครือเคยจบวงแหวนจบให้หมดนะครับยุติ ต่างคนต่างทำงานครับพี่น้องนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ฝากทุกท่านครับไหนๆก็ยังไม่ถูกรางวัลอะไร สนับสนุนช่องทนายสมเกียรติด้วยนะฮะ สนับสนุนด้วยนะครับอย่างที่ปักหมุดไว้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขาปักหมุดไว้นะครับรีอา กาแฟรีอากาแฟกกอกนะครับกระชายกกอก โอเคเคลียร์ลูทินแซดเซนิเฟรกมาดิพีชนะครับ แล้วก็สเปซแอร์โฟนะครับ แล้วก็อะไรกันขมิ้นเนาะฟ้าทลายโจร อุดหนุนนะครับนะฮะท่านอยากสนับสนุนนะครับใครก็ตามที่ถูกหวยอยู่ นะครับช่วยอุดหนุนสินค้าด้วยนะฮะแล้วก็ทนายสมเกียรติจะได้มีกำลังใจเดินทางต่อเพราะเมื่อกี้นี้ขับรถขึ้นมาเข่าอ่อน ได้ยินข่าวออก79เข่าอ่อนครับบอก ดัมมี่จอดรถด่วนทำใจก่อน นะฮะเกาหัวอยู่นี่ครับ โอเค งั้นเอาประมาณนี้นะฮะทุกท่านนะเอาประมาณนี้นะทุกท่านนะ โอเคนะเพื่อนนะ เดินทางต่อนะ ผมว่าเดินทางต่อเอ้ยกาแฟไม่ได้ด้วยลืมไป
รอกาแฟก่อน นายลงสิ
รอกาแฟ
เดี๋ยวผมจะทักทาย
อ๋อไม่ได้ดัมมี่มันบอกให้ผมลงมันฉลาด มัน เดี๋ <laughs> ยวนี้มันหลอกผมนะเดี๋ยวรอกาแฟนิดนึงนะครับ กินกาแฟย้อมใจเดี๋ยวก่อนแสงไม่ค่อยดีอย่างนี้ รู้แล้วเลยนี่ ยืนได้ไหมยืนได้
สวัสดีครับคุณทิวิภาแอดมินผมเนี่ย
อย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ชัดแล้วเมื่อกี้แสงไม่ค่อยดี
คุณวิรยาสวัสดีครับ
อยู่ไหนครับเฮียเดย์ครับ ว่างๆก็เชิญทานข้าวด้วยกันนะฮะแต่เฮียต้องเลี้ยงผมนะ
คุณสายพิน
ตอนนี้ ลอตเตอรี่ยังไม่ถูก2ตัวเลยครับนะ
ทนายท้องไม่มีเลยคุณสายพินบอก
โอ้เหรอครับโอ้ขอบคุณครับ
ครับผม คุณธนาพรบอกอากาศดีมากค่ะ
ท้องไม่มีเพราะว่าไม่ค่อยมีจะกินแล้วครับลอตเตอรี่
คุณ จันฉายบอกว่าวิวสวยค่ะข้างบนนี้
ฟัดไปเมื่อกี้ นะ
บ้านอยู่แพร่มา
สวยจริงๆนะฮะทุกท่านครับเดี๋ยวผมเปิดหน้ากล้องให้ท่านดูให้เห็นดัมมี่ด้วย
แวะถ่ายรูปบ่อยค่ะอ๋อ
เดี๋ยวนะ นี่ดัมมี่ครับนั่งอืดอยู่นี่ฮะ
คุณปิ่นแก้วบอกว่า
ได้เห็นไหมครับ
บ้านเกิดเราเลยจังหวัดแพร่
นี่ครับเห็นไหมครับสวยไหมสวยไหมครับนี่ อย่างน้อยก็ธรรมชาติบำบัดนะครับผม
ท่องเที่ยวผ่อนคลายค่ะท่านทนาย
นี่นะท่านดูนะนี่ท่านดู
79แม่น้ำหนึ่งคุณ
เบื่อมากเลยแม่น้ำหนึ่งไม่เกี่ยวอันนี้ของลุง
ปิ่นแก้ว อัน
เลื่อนดู
ตามมากดให้แล้วคุณดัมมี่บัณฑิตทนายขอบคุณครับคุณเจตนาครับผม
เห็นดัมมี่ นะ ได้แล้วเหรอครับ เอาดูนะครับ
อ๋อพี่ลินดาจากสวิตเซอร์แลนด์สวัสดีครับพี่ลินดา
ทุกท่านครับ ร้านค้าตรงช่องเขาพลึงนะครับใครแวะผ่านมาทางอุตรดิตถ์นะครับ ขึ้นมาทานข้าวบนหน่อยนะฮะแม่ค้า
คุณลีน่าสวัสดีค่ะแอดดัมมี่สวัสดีครับลีน่า
แต่ละร้านแต่ร้านแย่นะครับนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ ช่วยขึ้นมาอุดหนุนพี่น้องของเราด้วย นะครับเก็บท้องขึ้นมากินที่ช่องเขาพลึงหน่อยนะฮะเพราะว่าจะมีส้มตำก๋วยเตี๋ยวมีทุกอย่างเลยครับแล้วก็มีกาแฟ
คุณเมคอัพสวัสดีครับ
ที่จอดรถก็สะดวกสบาย นะครับใครมีโอกาสผ่านมาทางอุตรดิตถ์ขึ้นมาอาจารย์แพร่จะกลับอุตรดิตถ์นะครับ
คุณวรวัยเหรอครับ
ถูกต้องครับเลขลุงครับไม่เกี่ยวเลยครับ
สวัสดีครับ
เป็นไปเหมือนที่ท่านพระอาจารย์พลพูดเลยครับว่า
ท่านทนายมีศีลสูงอยู่แบบนี้ดีค่ะ
คือ รอบ รอบตัวลุงพลจะมีเลขอยู่นั่น
วิวสวยค่ะคุณป้อมจุฑามาศ
นะฮะ นะแต่ไม่เป็นไรครับ สมเกียรติก็ยังต่อสู้ต่อไป
คุณเจนจิราสวัสดีค่ะแอดดัมมี่สวัสดีครับ
ทำงานหากินต่อ เรื่องโชคเรื่องลาภเป็นเรื่องของวาสนาเรื่องบุญครับทำกันไปเลยครับ สักวันหนึ่งจะเป็นวันของเรา นะสักวันหนึ่งจะเป็นวันของเรา
สวัสดีค่ะคุณ บาบาบูบาบาโบนะครับ
นะ นี่ฮะมันเป็นอย่างนี้ครับผมก็ไม่เข้าใจครับเนี่ยคุณ
คุณลีเขาพึงบ้านเราเองอยู่แพร่ค่ะ
ลายาบอกว่าบ้านเราค่ะรักบ้านเกิดเอ้ยไม่ใช่คุณนานาบอกว่าถูกเลขบ้านลุง
คุณทานตะวันสวัสดีครับ
นะ เอ๊ะแกมีอะไรดีเดี๋ยวจะไปค้นตัวดูหน่อยว่ามีอะไรดี
ส้มตำอร่อยค่ะเขาพลึง
งวดหน้ายังมีค่ะคุณทนายอ๋อเที่ยวให้สบายใจค่ะ
คุณยุพานันท์สวัสดีครับ
เมื่อกี้ยังสบายใจอยู่เลยครับพอออก79ปุ๊บเข่าอ่อน
ลูกครึ่งออสซี่นึกว่าท่านทนายถูก
อุตส่าห์ไม่เกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการแล้วนะคือพักผ่อนกับดัมมี่จริงๆแล้วก็
ซะอีก เพราะเห็นพูด ในไลฟ์เรื่องเลข
ดัมมี่
ที่สำนวนอยู่เลย
พูดอยู่เลย792 791เนี่ย
แต่ยังไม่ได้ตรวจนะครับคือตรวจเฉพาะเลขหน้าเลขหลังเลขท้าย 2ตัว3ตัวนะครับ
โอ้ตายเลยผม ทุกท่านครับผมซื้อแต่ 791 ครับดูดินะ
เผื่ออาจจะถูกรางวัลที่3ก็ได้นะท่านทนาย
คุณยายบอกตลกแล้วคุณทนายไม่ตลกแล้วครับข่าวอ่อนครับคุณยาย ข่าวอ่อนครับพอบอก
คุณโสพล
ขับรถขึ้นมาอยู่ดีๆ
กดให้แล้ว ขอบคุณครับ
เลขที่ออก79บอกดัมมี่มึงเลี้ยวเข้าจุดพักรถด่วนเข่าอ่อน
ไปเที่ยวไหนทางภาคเหนือ
นะบอกดัมมี่เลี้ยวเข้า
หลายจังหวัดครับตั้งแต่จังหวัด
ที่พักรถด่วนเลยเพราะเข่าอ่อน
น่านพะเยาเชียงรายแพร่
มึนครับ นะมึนครับเหม่อลอยครับทุกท่าน
ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วครับ
ทุกท่านดูอาการคนหวยรับประทานยังไม่ถูกรางวัลเล็กนะครับ
ป้าสมสวัสดีครับ
เหม่อลอย เหม่อลอยครับ ตาเหม่อลอยครับพี่น้องนะครับ
น้องเบล
นะครับก็ประมาณนี้
บ้านหนูอยู่อำเภอเชียงคำ
เดี๋ยวน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเดินมาเอา
อ๋อเชียงคำก็แวะไหว้
นะฮะงวดหน้าเอาใหม่ครับคุณทนาย
พระเจ้านั่งดินอยู่นะครับคุณเบล
งวดหน้าเอาใหม่งั้นก็ช่วยซื้อผลิตภัณฑ์กันหน่อยนะฮะ
พระเจ้านั่งดินอยู่อำเภอเชียงคำ
จะได้มีงบมาซื้อลอตเตอรี่ต่อ นะฮะหนูซื้อ78โอ้
บ้านอยู่พะเยาแวะประจำค่ะ
ทนายคุยน่ารักค่ะขอบคุณครับนะ
ป้าสมบอกว่าทนายหุ่นดีแล้ว พี่ดัมมี่กลับวันไหนคะ
มาแล้ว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 
กลับวันนี้ครับแต่คงยังไม่ถึงครับอาจจะถึงจังหวัดเลยครับผมวันนี้
เท่าไหร่ครับผม
105 บาทจ้า
โอ้มาแล้วครับ
5 บาทเอาเวรละ เอ๊ะดาวมี5 บาทไหมเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ชาเขียว
เจอแล้ว อ่ะพี่คนนี้ นี่ครับจ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์ครับเพราะว่านี่ขอดูหน้าหน่อย
อุดหนุนแม่ค้าที่เขาพลึงครับผม
แม่ค้าบอกแย่แล้วครับถ้าไม่มีคนขึ้นมากินที่ช่องเขาพลึง นะฮะแล้วก็นี่ครับนี่ นะ ดัมมี่ครับกับวิว นะ เอาไงเพื่อน
มาจากทนายสมเกียรติจากจังหวัดตราด คุณ
ถ้ามีน้ำใบบัวบกจะเอานะ
ลุงทองหรือเปล่าครับผมอาจจะอ่านผิด
ช้ำช้ำครับช้ำ 49ใบครับพี่น้อง แต่ยังไม่ได้ตรวจรางวัลอื่นนะพี่น้อง49ใบ เดี๋ยวไปดูชัดๆอีกทีหนึ่งคืนนี้ ถ้ามีรางวัลที่2สัก2ใบนะพี่น้องเอ้ยสนุก
อ๋อวัดพระธาตุนั่งดิน
สนุกนะ
อยู่อำเภอเชียงคำครับผมไปมาแล้วครับน้องเบล
สนุกนะฮะ เอาเพื่อนไปเถอะ
ไป
ไปทุกท่านครับเดี๋ยวมันจะมืดจะลงเขาไม่ทัน นะครับเดี๋ยวดูเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะแล้วก็งวดนี้ใครผิดหวังใครสมหวังก็ โชคชะตาฟ้าลิขิตแล้วครับนะ
ดู
ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าตอนที่อยู่ข้างล่างกันละกัน
วิวอีกทีครับผม
ถ้าลำเกียรติอย่าลืมไปเที่ยวพญาพิชัยดาบหักด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ
เขาพลึงเขตติดต่อระหว่างจังหวัด
สวัสดีครับคุณกำพง
แพร่กับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
คำพงใช่ไหม คำพงนะ
คำพองหรือเปล่า
คำพอง เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณครับคุณบันทิพาเนาะโอเคตามนี้แล้วเพื่อนนะไปเถอะนานละ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ขออนุญาตลงไลน์นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ